ถ้าฉันอัปโหลดรูปนี้ลง Facebook เพื่อนๆจะต้องคลั่งแน่เพราะว่าฉันอยู่ในคฤหาสน์กุนทราไงเล่า
ผมขอโทษด้วยที่รักโปรดิวเซอร์โทรมาอยากให้ผมเซ็นสัญญาในหนังของเขาเน่ะ แต่ผมปฏิเสธไป
ทำไม
เพราะผมจะไม่เซ็นสัญญากับใครง่ายๆผมไม่เซ็นสัญญามั่วซั่ว
งั้นคุณจะเซ็นกับใคร
ผมควรบอกคุณไหม เครื่องดื่มคุณ
ขอบคุณ ฉันจะไม่ดื่มชาหลังจากทะเลาะกับที่บ้านฉัน ฉันโชคดีชะมัด <laughs> ฉันกำลังนั่งจิบแชมเปญอยู่ในบ้านหลังใหญ่ ฉันโชคดีจริงๆเลย
Cheers จริงสิขอบคุณมากที่มานะ
จริงสิราชบี ทำไมคุณโทรให้ฉันมาที่นี่เราจะได้เซ็นสัญญาในหนังของเราเหรอ
<laughs> ที่รัก สัญญายังไม่พร้อมเลยมันต้องใช้เวลา
ทำไมล่ะคุณบอกฉันว่าลุงของคุณจะให้คุณเล่นหนังทันทีนี่ทันทีที่เขาได้หลักฐานไม่ใช่หรือไงแล้วเกิดอะไรขึ้น การเปิดตัวของคุณโดนเลื่อนเหรอฮะ
พอหนังของวินถูกปล่อยเราก็จะเริ่มถ่ายทำหนังของหลานในทันที
ถ้าเป็นแบบนั้นนะราชบีคุณจะต้องบอกฉันมาฉันจะคุยกับคุณบาสพรุ่งนี้ มันจะไม่ใช่การเปิดตัวที่หรูหรา แต่อย่างน้อยฉันก็ได้เล่นหนัง
ไม่เอาน่าที่รักทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะที่จริงตอนนี้ลุงอยู่แคนาดานะเขาจะต้องหาบทให้กับหนังของผมแน่ การันก็อยู่ที่นั่นด้วย
โอ้ ว้าว
แต่ไม่ต้องห่วงนะเราสองคนน่ะจะได้เปิดตัวแน่ แต่ว่าคุณน่ะ ต้องทำบางอย่าง
คุณจะให้ฉันทำอะไรอีกเหรอราชบี
คือ ผมกำลังจะจัดปาร์ตี้ มาเป็นแขกคนสำคัญให้ผมคืนนี้สิ
มาเร็วคุณกุนทรา มาเริ่มกันเถอะ
ไม่เห็นแล้วว่าผมทำอะไรอยู่อะ
ทำไมคุณจะต้องถอดเสื้อตลอดเวลาด้วย คุณชอบอวดรูปร่างงั้นเหรอคะ
ผมอยากให้คุณเห็นรอยที่คุณข่วนผมจะได้เห็นว่ามันแรงแค่ไหน
ตาต่อตาฟันต่อฟัน ฉันแน่ใจว่าลุงของคุณต้องบอกคุณเกี่ยวกับสุภาษิตนี่ ถ้าคุณทำให้ใครเจ็บ พวกเขาจะทำคุณกลับ มันเห็นได้ชัดอยู่แล้ว
โอเคก็ได้ ทีนี้เลิกสั่งสอนผมสักทีนะแล้วฟังผมให้ดี ไปเอาหัวหอมกระเทียมพริกไทยแล้วก็พริกเขียวด้วยคุณต้องกวนให้เข้าที่นะ
คุณกุณทรา ฉันมาที่นี่เพื่อสอนคุณเต้น ไม่ได้มาทำชัดนี่ให้คุณ
ผมไม่ได้ขอให้คุณทำชัดนี่ผมขอให้คุณทำของกวนนี่ ของกวนนี่เนี่ยจะช่วยผมกำจัดรอยพวกนี้ และอีกอย่างหนึ่ง คุณมาอยู่ที่นี่10 วัน ผมให้คุณ300,000 รูปี ตกวันละ30,000 รูปี ฉะนั้นผมจะตัดสินใจเองว่าคุณทำอะไรเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของผม คุณจะต้องเชื่อฟังคำสั่งผม คิดอะไรอยู่อะ รีบไปทำมันสิไป
เขานี่มันโง่ชะมัด ใครเขาจะทาพริกไทยลงบนแผลล่ะ เธอจะบ้าไปแล้วสิทธิทำไมฉันต้องเป็นห่วงปล่อยให้เขาทาของเขาไปสิ มันจะทำให้เขาเจ็บ มันจะต้องสนุกแน่ที่เห็นเขาเจ็บ
ผมคิดว่าคุณทำอะไรไม่เป็นนอกจากการเต้นรำมานะ
หมายความว่ายังไงคะ
ผมหมายถึง ผมคิดว่าคุณ คงไม่เคยช่วยแม่คุณทำครัว ทำไมถึงใช้เวลาทำนานขนาดนั้น
คุณกุณทรา ของแบบนี้น่ะนะ มันต้องใช้เวลาในการทำเอาอย่างนี้ มานี่สิ ฉันจะทานี่ลงบนแผลของคุณเอง
ทำไม คุณอยากทาแผลให้ผมเหรอ คุณอาจจะหาโอกาสที่จะแตะเนื้อต้องตัวผมอยู่สินะ
คุณกุณทราทำไมคุณมั่นหน้าได้ขนาดนี้ ฉันแค่พยายามจะช่วยคุณนะ
เข้าใจแล้วคุณอยากช่วยผมจริงๆหรือว่าอยากจะเห็นผมเจ็บปวดกัน
โธ่คุณกุณทราคุณกำลังเข้าใจฉันผิดอีกแล้ว
ผมเข้าใจถูกแล้วล่ะเพราะว่าคุณเนี่ยทำให้ผมเจ็บตัวมาก่อน ตอนนี้ถึงตาผมที่จะทำให้คุณ เจ็บบ้าง ใช่ คุณบอกว่าคุณอยากช่วยผม ถ้าคุณอยากช่วยผมงั้นก็ได้เอางี้นะ ทำไมคุณไม่กินมาล่ะเอาสิถ้าอยากทำเพื่อผมอะ
คุณว่ายังไงนะคุณกุณทรา
ผมพูดจริงคุณจะต้องกินของพวกนี้
แต่คุณอยากทาแผลไม่ใช่เหรอคะ
มันก็ใช่อยู่อะ แต่ว่าผมจะหายดีเร็วขึ้นถ้าเห็นคุณกินมันนะ
คุณกุณทรานี่มันไร้สาระอะไร แผลคุณจะหายถ้าเห็นฉันกินของพวกนี้เหรอ
เดี๋ยวก่อนสิทู ผมไม่ได้พูดถึงแผลบนตัวผม ผมกำลังพูดถึงแผลที่คุณทิ้งไว้ด้วยคำพูดคุณ เพราะคุณสร้างปัญหาให้ผมและครอบครัว และตอนนี้ผมอยากจะลงโทษคุณในเรื่องนั้น ว้าวสิทู มันอร่อยมากเลยอะ ตอนนี้คุณเตรียมตัวกินได้แล้ว มาสิ ชิมมันแล้วบอกทีว่าเป็นยังไง
ไม่ฉันไม่กินหรอก
คุณต้องกินนะ
ไม่คุณกุณทราอย่าบังคับฉันนะฉันไม่กินมันหรอกค่ะ
ผมไม่ได้บังคับคุณผมกำลังขอให้คุณกินมันต่างหากแล้ว ก็คุณพูดเองไม่ใช่เหรอตาต่อตาฟันต่อฟัน เร็วเข้าอ้าปากสิ
ไม่ฉันไม่กินค่ะ
ยังไม่จบนะคุณมาสายไป5 ชั่วโมงคุณทำให้เสียเวลาไปครึ่งวันหมายถึงว่าผมเสียเงินไป15,000เนี่ย คุณจะต้องชดเชยในเรื่องนั้นอ้าปากซะ
ไม่ฉันไม่กินจริงๆไม่ฉันไม่กินคุณกุณทรา
อ้าปากเถอะนะ คุณจะต้องกินมันเร็วเข้า
ฉัน วันนี้ฉันถือศีลอด
ถือศีลอดเหรอเนื่องในโอกาสอะไร
มันเป็นเดือนมันกาศิรสาแล้วก็เป็นวันอังคารด้วยฉันก็เลยต้องถือศีลอดแด่องค์ Siddhi Vinayak ฉันขอโทษจริงๆฉันกินไม่ได้
นี่คุณโกหกใช่ไหม คุณมีปัญหากับองค์ Siddhi Vinayak แล้วทำไมคุณถึงถือศีลอดล่ะ
ใช่ ฉันมีปัญหากับพระองค์ แต่ว่าแม่ของฉัน แม่ฉันเชื่อในองค์ Siddhi Vinayak แม่ขอให้ฉันถือศีลอด ฉันไม่เคยเชื่อฟังแม่เลย ฉันขอโทษนะ ฉันกินไม่ได้จริงๆ แต่คุณเชื่อในพระเป็นเจ้า เพราะอย่างนั้น คุณคงรู้ว่ามันเป็นบาปถ้าบังคับใครให้ออกศีลอดใช่ไหม พระเจ้าจะลงโทษคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณนะคะ จริงๆนะ ฉันรู้นะว่าคุณน่ะ ทนต่อความเจ็บได้ แต่ว่า คุณน่ะทนเห็นครอบครัวเจ็บไม่ได้ คุณบอกได้นะ ถ้าฉันพูดผิดคุณกุณทรา หมอนี่ไร้สาระชะมัดฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแล้ว ฉันจะเผชิญกับทุกการท้าทายที่คุณโยนใส่ฉันคอยดูก็แล้วกัน